ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โรงแรม Sheraton สมุยเนี่ยนะคะเราก็ซื้อมาในแพ็กเกจที่ได้อัปเกรดมาเป็นห้อง Deluxe Sea View นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทัวร์ห้อง Deluxe Sea View กันที่ Sheraton สมุยค่ะ ก็เราพักเป็นห้องเลข 432 นะคะ ก็จะเปิดเข้ามาก็จะเจอตู้เสื้อผ้าตู้เซฟ ตรงนี้มี อาร์ตไล่ยุง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าซ่อนนะคะ ใช้ประตูเดียวกับห้องน้ำ มี bathrobe เตารีดไฟฉายประมาณนี้ ไปเร็วๆเนาะแล้วก็พอเลื่อนมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมี shower แล้วก็มี toilet ตรงนี้ มี sink แล้วก็อ่างอาบน้ำ เจอกับกระจกบานใหญ่ <laughs> แล้วก็ทางเรานะคะ แจ้งกับทางโรงแรมไปว่ามา birthday trip ค่ะก็จะจัดเตรียมประมาณนี้ พร้อมกับขนมพานาคอตต้ามะม่วง น่ารักมากเลย ตรงนี้เป็นที่วางกระเป๋าทีวี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนทำงานโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็เป็น sofa bed ตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้องนี้เป็น Deluxe Sea View ดังนั้นก็จะต้องมี sea view แบบนี้ พร้อมกับเก้าอี้นะคะ ที่ระเบียง2ตัว
ครับ
โรงแรม Sheraton สมุยนะคะ จะอยู่ที่หาดเฉวงน้อย
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจโรงแรมกันค่ะ ที่นี่มีสระว่ายน้ำ2สระแล้วก็ ชายหาดเฉวง เดี๋ยวไปสำรวจชายหาดเฉวงน้อยกัน
ครับ
หลังจากสำรวจโรงแรมเตรียมถ่ายรูปวันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเล่นน้ำกันนิดนึง เช้าวันที่2นะครับ ตอนนี้เนี่ยท้องฟ้าสวยมาก ซึ่งก่อนที่เราจะไปกินข้าวเช้ากันวันนี้นะครับ เราก็แวะถ่ายรูปกันตามทางตลอดเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีจริงๆ ผมว่านะ โรแมนติกมากๆเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครไม่อยากเดินนะครับก็สามารถเล่นรถกอล์ฟได้นะครับแต่เราอะตั้งใจว่าจะสำรวจโรงแรมเพิ่มเติมเนื่องจากว่าโรงแรมอะใหญ่พอสมควรเลยมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากจริงๆ โซนสระว่ายน้ำและหน้าหาดนะครับเราตั้งใจว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาถ่ายรูปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนเช้าเนี่ยเหมือนกัน หลังจากพักผ่อนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ออกจากโรงแรมนะครับมาที่ The Jungle Club นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเราตั้งใจว่าจะมาดูวิว ดื่มเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็กินขนมหวานสักเล็กน้อยนะครับ
The sky turns.
ตอนนี้ก็ขอตัดมาเป็นเช้าวันที่ 3 เลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาถ่ายรูปตอนเช้าอย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเช้านี้เนี่ยท้องฟ้าสวยเป็นใจมากๆจริงๆ
Will you do when the sun begins to fall? I'm waiting here for you. Won't you answer my call? Don't you wanna get cozy with me? We'll dive into a reverie.
หลังจากเราพักผ่อนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงเย็นนะครับเราจองแคมป์ไฟไว้นะครับ ตอนนี้เราเลยลงมารอพนักงานจัดแคมป์ไฟให้นะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรทำก็ถ่ายรูปเล่นนะครับผม และแล้วนะครับก็ถึงเวลาแคมป์ไฟกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับท้องฟ้าแจ่มใสมาก อาหารต่างๆนะครับถูกเตรียมพร้อมไว้ให้แล้วนะครับ เราสามารถปิ้งย่างเองได้เลยนะครับ หรือให้พนักงานปิ้งย่างให้ก็ได้นะครับ เช้าก่อนกลับนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาสปากันเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเป็นโปรโมชั่นพอดีเราได้สปาฟรีนะครับ แต่เราก็ขอเลือกเปลี่ยนเป็นนวดเพียงแค่เท้านะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็สปาตัวกันมาแล้วนะครับ หลังจากสปากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเก็บของเตรียมออกจากโรงแรม หลังจากเช็คเอาท์โรงแรมที่เชอราตันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มากันที่ Overlap Stone นะครับ ตรงนี้เนี่ยวิวสวยมาก แต่ผมบอกก่อนเลย ทางขึ้นอันตราย ทางเดินมาเปลี่ยว ทางเดินไปที่หินนี้ก็เช่นเดียวกันครับ แอบน่ากลัวนิดๆ เพราะรู้สึกว่าราวจับนะครับไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เวลาจับแล้วจะคลอนนิดๆนะครับ หลังจากเที่ยวเล่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับว่าท้องก็ต้องร้องนะครับ ตอนนี้เราก็มากันที่ Merit Life Cafe and Restaurant นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ย บรรยากาศก็ดีนะครับ วิวสวยนะครับ อาหารอร่อยครับ หลังจากกินกันเสร็จนะครับ เราก็จะไปที่พักถัดไปแล้วนะครับ ที่พักถัดไปเป็นที่ไหนนั้นติดตามคลิปถัดไปได้เลยนะครับ